<laughs> ทุกคนมีใครมาหรือยัง ไม่มี มาแล้วทุกคนก็วันนี้มาไลฟ์แบบอ่ากองแมวนะคะ เยลลี่อร่อยไหม อร่อยนะคะ ป้อนอีกสิคะ <laughs> น่าเหมือนใจไหมป้อนอีกสิคะมาหมี พี่รอตั้งแต่ที่ท่าน้ำแล้วฮะที่นี่ท่าน้ำเหรอ จะตีปาก ไม่ได้นะมาหมี มามีห้ามตีนะคะ ห้าม เดี๋ยวนี้เขาไม่ตีเด็กกันแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ บรรยากาศแปลกปะ เพราะตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะคะ อยู่อยู่นอกห้อง อยู่หน้าห้องนะคะ เฮ้ยคณิ้งมาด้วยเหรอ ไม่เคยมานานแล้วนะ วันนี้มืดช้าจังกีกีทำไมเธอ เธอมีเน็ตแล้วเหรอ ใช่ วันนี้ยังไม่มืดเลยดูสิ สนใจมานั่งข้างๆไหม ตรงนี้ว่างนะ <laughs> มานั่งเนี่ย ดูท้องฟ้า พี่จะเป็นลม <laughs> มามีจะเป็นลม เดี๋ยวจะตีปากมามี เออ เอาสิ อยู่บ้านได้ เออ เออ อยู่บ้านแต่ว่ามาใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะ ก็วันนี้หนึ่งทุ่มแล้วยังไม่มืดเลย ไม่รู้ว่ากรุงเทพกับเชียงใหม่เหมือนกันหรือเปล่า แบบมืดช้า <laughs> ก็จะโชว์ให้ทุกคนดูได้ไหมอะเดี๋ยวทุกคนจะขอคิดก่อนว่าจะได้ไหมหนึ่งทุ่มแล้วยังไม่มืดใช่ทุกคน อันนี้คือแสงธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะทุกคน Hi there sweetheart Hi there ดีครับเธอดีครับแม่ให้มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวเพราะว่านั่งอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมืดแล้วมันก็จะมืดแล้ว ฝนตกหนักมากบางกะปิหรอ ตอนนี้ที่นี่ไม่ตกค่ะ แล้วก็ยังสว่างอยู่ ใช่ <laughs> หวัดดีมิ้งหวัดดีหวัดดีหวัดดี ระวังยุงกัดใช่ไหม ตอนนี้ไม่มียุงนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักน่าจะมียุง ก็คือว่าชอบมาแอบนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น คือห้องเนี้ยเป็นห้องแบบไม่มีคนอยู่ ใช่ ก็ชอบมาแอบนั่งตรงนี้นะคะ เพราะว่า อ่า มันเป็นแบบว่า มันก็เป็นมุมที่ เป็นมุมที่เงียบสงบ แล้วก็แบบนั่งข้างนอก แล้วก็มามองท้องฟ้า ตรงนี้ก็จะ ก็จะเห็นทางภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าด้วย พอโควิดทำให้ห้องผ่าตัดโดนปิดอดทำผ่าตัดเลย อ๋อเหรอคะ โอ้ย ก็คือว่าทำงานผ่าตัดเหรอ ฮัลโหล เฮ้ แล้วแอบชอบเราด้วยเปล่า เฮ้ ได้เหรอ แพนกล้องให้เห็นภูเขาหน่อยเหรอ ก็อยากจะแพนนะ แต่ว่าขอดูก่อนว่าทุกอย่างโอเคไหม อืม อืม ยังไงอะ อย่างเงี้ยเหรอ โทรศัพท์อาจจะตกลงไปก่อนนะคะทุกคน อ๋อ เรากลับกล้องได้นี่ เออ เดี๋ยวนะ คนที่เขาฉลาดเขาก็จะกลับกล้องกันนะคะ นี่ไง ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นท้องฟ้าอย่างเงี้ย แค่ฟ้า ใกล้มืดแล้วทุกคน แล้วเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ ก็แบบจะบอกว่าคือวันนั้นน่ะก็แอบมานั่งกินไอติมตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็พอกินเสร็จก็คือแบบว่าแกะใช่ป่ะ แล้วก็วางซองไอติมไว้ตรงนี้กับไม้ไอติม แล้วก็ <laughs> แล้วก็อุ๊ย แล้วก็วันต่อมาก็มานั่งตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบ แล้วก็เห็นว่าซองกับไม้ของเมื่อวานน่ะลืมเอาไปทิ้งค่ะทุกคน ชู แต่ว่าเอาไปทิ้งแล้วนะคะ เห็นภูเขาแล้ว ใช่ เห็นใจเราด้วย <laughs> วันนี้วันเกิดเราอวยพรหน่อยวันเกิดเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีเลยนะ เป็นวันที่ดีด้วย แล้วก็ แล้วก็เลิฟๆนะคะ <laughs> มดขึ้น ไม่ขึ้น ตรงเนี้ยไม่ขึ้นหรอก เพราะว่า เพราะไม่ขึ้น <laughs> อะไรนะ วิวดีมากๆ ใช่ ตรงนี้วิวสวย แต่ว่า แต่ว่าเชียงใหม่อ่ะ เหมือนแบบอยู่ตรงไหนก็จะมองเห็นเขาล้อมรอบนะ กินข้าวเย็นยัง ยังเลย เธอชอบบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ไหม สนใจย้ายภูมิลำเนาไหม ชอบแล้วก็สนใจด้วย คือแบบตั้งแต่ก่อนย้ายเข้ามา ซี จี เอ็ม อะก็เคยคิดว่าแบบอยากย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็แบบได้มาเข้า ซี จี เอ็ม ก็แบบได้มาอยู่เชียงใหม่จริงๆ วันนี้ไม่ติดยาดมเหรอ ไม่ได้ไม่ได้พกค่ะวันนี้ เดี๋ยวทุกคนแซวไง ที่บ้านก็มองเห็นดอยสุเทพ ว้าว คืออะไรอ่ะ Marmink ตัวจริงเป็นคนธรรมะธรรมโมจริงไหมครับ ตอบหน่อยครับ ทำไมอ่ะ ใครบอกมาว่าเป็นคนธรรมะธรรมโม ก็ไม่รู้สิ อยากมีเพื่อนนั่งดูภูเขาด้วยไหม อยากสิ เนี่ยว่างๆทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคน คิดถึงมางิง คิดถึง คิดถึงเหมือนกัน ผมหน้าม้ายาวแล้ว ไม่มีลมเลยอะร้อน อืมแสงสว่างดี วันนี้ปากไม่แดง จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆเราซีดกว่านี้อีกจะบอกให้ แต่ว่าแบบ เออเติมปากนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะแบบ เฮ้ย Marmink เป็นอะไรอ่ะ ป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือเสียงอะไรอ่ะ จักจั่นเนาะ จิ้งหรีด ไม่รู้ ทุกคนเห็นใต้ตาดำไหมจ๊ะ หนังเท้าลอกหมดหรือยัง จะบอกว่าวันนั้นที่โชว์เท้าอ่ะ แล้วแม่ก็แบบ แล้วพออันนี้ใช่ป่ะ แล้วแม่ก็ทักมาไลน์มาบอกว่า อย่าโชว์เท้าไม่สุภาพ <laughs> ก็บอกอ๋อโอเคค่ะ เพลงคาราบาวม่วนไหม โอ้โห เมื่อเช้าใช่ไหม ก็นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้นอนดึกนะ จริงๆก็มันก็ไม่มีอะไรนะ คือช่วงเนี้ยก็แบบนอนเร็วได้ แต่ว่าเหมือนแบบ โอ้ย ผมน้ำม้าอะไรเนี่ย เหมือนพอแบบในห้องนอนกันหลายคนไง แล้วก็บางทีคนนู้นคนนี้ก็ยังทำอะไรไม่เสร็จใช่ป่ะ แล้วก็แต่ว่าจะแต่ว่าก็จะปิดไฟหมดประมาณประมาณเที่ยงคืนกว่า ใช่ ก็ แต่จริงๆแบบว่าช่วงหลังนี้ นอนไม่ค่อยหลับแต่ว่าเมื่อคืนก็ดีขึ้น เมื่อวานแชมพูทักไปหางงไหม แชมพูทักมาว่าไร อะไรปะไรอะไรสักอย่าง ใช่ในห้องก็มี รูเมทนะคะ ในห้องไม่ได้มีแชมพูเป็นรูเมทคนเดียวหรอคะ ไม่ค่ะที่นี่นอนกันทั้งหมดถ้าจริงๆแล้วต้องนอนกันทั้งหมดห้าคนค่ะ <laughs> เยอะไหมล่ะ อยู่กันแบบ เหมือนเข้าค่ายอะทุกคน อยู่ชั้นสูงสูงมียุงไหม ไม่ค่อยจริงๆไม่ได้สูงขนาดนั้น ก็มีค่ะมี อย่าเครียดเยอะนะนั่นน่ะสิเครียดแล้วจะนอนไม่หลับใช่ไหม ทุกคนเริ่มมืดแล้ว ห้าคนใช่อ้าวทุกคนไม่รู้เหรอ ก็แบบรูเมทในห้องใช่ป่ะก็จะมีอ้าวทุกคนไม่รู้เหรออาจจะแบบว่ายังมีคนยังไม่เคยรู้ใช่ป่ะ รูเมทก็จะมีนิชามิวเหมย แมมมูแล้วก็ Marmink ช่วงนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันแล้วก็ตื่นเช้ามากมาไหวหรอ อืมหวังว่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่า แบบเข้าใจเลยว่าอาการนอนไม่หลับมันแบบมันหงุดหงิดอะเพราะว่า คือแบบเราก็อยากนอนใช่ป่ะแต่แบบมันนอนไม่หลับอะไรเงี้ย <laughs> ฟ้าเริ่มมืดแล้ว คิดว่าสองสามคนมาตลอดและคิดว่ามีห้องพี่ฟอร์มีเยอะสุดอืมอืมห้อง Marmink เยอะสุดเลย จะมีแบบสาม มีเอ้ยไม่มีมีห้องแบบสี่คนกับห้าคนค่ะ พอมืดแล้วใต้ตาดำเนี่ยคืออะไรเนี่ยหรือว่าดำตั้งนานแล้วโอเค เมื่อไหร่จะได้ไปจับมือช่อย ทุกคนวันนี้ไม่มีลมเนี่ยร้อนอะ ร้อนมาก ปกติมันจะแบบมีลมเย็นๆสวัสดีทุกคน เหงื่อแตก แสงและเงาใต้ตาเธอไม่ดำเราสปอย อืม แสดงว่าดำใช่ไหม ดำอยู่แล้ว โอเค มันเป็นแสงใช่ปะโอเค บอกลาคุณพระอาทิตย์แล้วยัง Bye bye see you tomorrow <laughs> ทุกคน bye bye เร็ว เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ Bye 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 <laughs> วันนี้เราดูท้องฟ้าด้วยกันนะคะ ไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์เท่าไหร่ ตัวนี้แล้วกัน ชั้นรองเท้าค่ะ ขออภัยที่ต้องตั้งทุกคนอยู่ที่ชั้นรองเท้านะคะ มืดแล้ว อืม สิบสามนาทีแล้ว เขินอ่ะ อย่าจีบได้ไหม ไม่ได้จีบเลย แค่ แค่ชวนมาดูท้องฟ้าด้วยกันเฉยๆเอง อะไรนะ เหมือนเรามาเดทตอนเย็นกันเลย <laughs> เหมือนวิดีโอคอลปะ ใช่ <laughs> ทำอะไร ที่พังงามืดแล้วหรอ ของเราก็กำลังจะมืด เธอดูสิ มืดแล้วเธอจะโดนยุงกัดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรยุงไม่กัดเรา เดี๋ยวเรากัดยุงแล้วเล่น <laughs> เล่น พี่ชื่อมานิชา ไม่ใช่ อย่า เธอเราเขินเราเหงื่อแตกเลยอะ เรามาพร่ำเพ้อรอคุณพระจันทร์กันดีกว่าอ๋อย ทำไมโรแมนติกจัง เราจะ เธอมืดจัง เราต้องขยับออกมานิดนึง เออเออเออแบบนี้ได้ได้ ดินเนอร์ไหมบรรยากาศดีมาก ยังไม่หิวเลยอะ จะกินข้าวแล้วเหรอ ยังไม่หิวเลย <laughs> เข้าห้องไหมเธอเดี๋ยวยุงกัด เดี๋ยวก่อน ยังไม่มียุงเลยไหนอะ ไม่มี วางวางคือ วางโทรศัพท์เหรอ <coughs> ดูน่าเครียดจัง เธอระวังยุงกัดด้วยอย่าเป็นไข้เลือดออก เธอมันไม่มียุงเธอ นี่ไงหนึ่งตัวเอง ยุงเชียงใหม่ดุมากหรอ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบยุงเข้าในห้องอ่ะ เยอะมากแบบช่วงแรกๆอ่ะ ยุงในห้องเยอะมาก แล้วแล้วนอนแล้วก็แบบ ยุงมันจะมาวีวีวีที่หูอ่ะเออไม่มียุงเพราะเธอเอายุงไปขังในห้องนั้นแล้วเนี่ยเลย ห้องไหน ห้องไหนหวัดดีหวัดดี มืดแล้วอ่ะ ไปดีกว่า <laughs> คุยกับยุงโชว์อ่ะ ยุงไปแล้ว ยุงไม่มีแล้ว เสียงใครเดิน เพิ่งมาเองต่อเวลา มาแป๊บเดียวบอกแล้วว่ามาแป๊บเดียว เนี่ยมืดแล้วเนี่ยไม่มีแสงแล้ว เพิ่งมาอะไร ใช่หน้ามืดแล้วเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดไฟ แต่ถ้าเปิดไฟแล้วมันจะร้อนอ่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าห้องเรานะคะ อุ้ยสว่างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้า <laughs> อย่าดูเลยมันรกมาก อยู่กันหลายคนนะคะ มันก็จะแบบของเยอะนิดนึง นั่งนี้ก็ได้ ใครมา ปิดประตูดีกว่า อะไร อะไร ฟิลแฟนอะไร ทุกคนใจเย็น ไลฟ์จริง
안녕하세요.
อุ้ยคนเกาหลีมา 안 녕 하 세요
안 녕하 세 요.
사랑해요
네, 사랑해요.
Hi ไม่เห็นไม่เห็น
네.
อะไร สั่งอะไรมา
아니, 그냥
ว้าว คิมสั่งน้ำยาซักผ้ามานะคะ คิมไหม นั่งด้วยกันไหมคะพี่
นั่งริมทะเล
ใช่ ร้อนมาก <laughs> นั่งเหงื่อแตกแล้วอะ
안녕하세요
อุ้ยเขาให้เข้าด้วยกันมา
อุ้ย social distance ค่ะ
เจ้าแรกเลยนะ เจ้าแรกเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เหมือนแอบแม่คุยกับแฟน
เออมาแอบไม่คุยกับแฟนหน้าห้องเนี่ย
อะไร เหมยไปแล้วค่ะ เรามาคุยกันต่อดีกว่า
คุยกับใครอะมามิง
เอ้า ทำไม
คุยกับเพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อน
อ๋อเพื่อนโอเค
เพื่อนทำงานรายงานนะคะ
อ๋อ
ใช่ ประชุมรายงาน เธอแม่ไปแล้ว หล่อเล่น ทุกคนตุ๊กแกมาแล้ว อืม มีคนแบบกลัวเสียงตุ๊กแกปะ เหมือนจนเขินแล้วเนี่ย เป็นแบบเล่นบทบาทสมมตินะคะ เข้าไปในห้องเด้อดูลำบากในการไลฟ์ เป็นแบบมิติใหม่ไงทุกคนแบบมุมเดิมๆก็แบบกลัวทุกคนจะเบื่อแล้ว เสียงไม่กลัวกลัวตัวเป็น เฮ้ยจะบอกว่าวันนั้นเจอตัวเป็นคือแบบ บอกเลยว่า ขนลุก เลย ตัวใหญ่มาก ตุ๊กแกอะ Oh my god มีคนบอกว่าไม่กลัวหรอกเคยจับมาแล้ว พระเจ้าน่ากลัว ลอกได้เหมือนมา อืมมาหมดจิ้งจกตุ๊กแกจ้า มีเธอก็ไม่เบื่อแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก เธอต้องคุมโปงคุยแอบแม่ โอ้ยพอแล้วค่ะ ไม่แอบค่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น บอกแม่มาดูเราแฟนหนูค่ะ เขาบอกให้เบาๆ อ๋อใช่ไหมจิ้งจกบอกให้เบาๆ โอเคโอเค อุ๊ยแต่ไลฟ์ตรงเนี้ยเน็ตแรงนะ เพราะว่าแบบเราเตอร์เน็ตอยู่ตรงเนี้ย ใช่หน้าห้อง ทำไมวันนี้ไลฟ์แป๊บเดียว เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาไลฟ์ก็เลยแบบ ไลฟ์แป๊บเดียวพอ ดีไหม สัตว์โลกน่ารักมาทั้งยุง จักกิ๋ม จักกิ้มเหรอ จักกิ้ม ตกโต <coughs> แป๊บเดียว ก็บอกว่าแป๊บเดียว มาบอกว่าแป๊บเดียวไม่มีจริงอะไรแล้ว หัวฟูเนี่ยเห็นไหม ให้มาไลฟ์นานทำไมหัวฟู ไม่สวย ใช่แป๊บเดียวจะครึ่งชั่วโมง <laughs> ไปละ โอเคโอเค ไลฟ์นานไม่ได้เดี๋ยวแบบเขาเดินไปเดินมาอะไรกัน บ่นจนหัวฟูจริง ก่อนไปนะคะ เราก็จะมาเปิดไฟก่อน เปิดไฟแล้วมืดเลย เราก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นไม้กวาดนะคะ ที่ใช้ในห้อง แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นที่โกยนะคะ นี่ ก็ใช้สองอันนี้ เพื่อ <laughs> แล้วก็จะมี อ่า ตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอมกันยุงนะคะ ก็ฉีดฉีดถ้ายุงเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ายุงไม่เยอะก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ฉีดเท่าไหร่ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นพวกน้ำยาซักผ้าอะไรพวกนี้ เอฟ ค่ะ เอฟ ตัวไหนคะ เป็นน้ำอ่ากันยุงหรือว่าไม้กวาดดีคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้คะ ที่โกย เขาเรียกว่าอะไรนะที่โกย บุ้งกีเหรอ ไม่ใช่ คืออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไปนี่มาตุ๊กแกมานะ ตุ๊กแกมาคือวิ่งนะ ตัวใครตัวมันบ๊ายบาย <laughs> คือทิ้งทุกคนไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นน้ำยาซักนะคะ ก็น้ำยาซัก น้ำ <laughs> น้ำยาซักนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ ก็จะบอกว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ คือล่าสุดอ่ะ ก็คือสั่ง สั่งของใช่ป่ะ Shopee อ่ะ แล้วก็แบบ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ย ใหญ่มาก แล้วแบบเวลาเทซักก็คือหนักมาก ก็คืออย่าหาทำนะคะ มันหนักเกิน คือแบบคิดว่า เออ สั่งเป็นแกลลอนไปเลย จะได้แบบใช้คุ้ม ใช่ จะได้ เราก็แบบไม่ต้องคอย ไม่ต้องคอยสั่งอยู่ สั่งแบบแกลลอนใหญ่ไปเลย อะไรอย่างงี้ ที่ไหนได้ แบกไม่ไหวใช่ เนี่ย เอิ่ม กี่ มล. อะเป็นลิตรอะ เดี๋ยวนะ สามพันห้าร้อย มล. สามพันห้าร้อย มล. ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เทใส่ขวดเล็กๆก็ได้ Genius จริง สามลิตร <laughs> มามิงคาวาอิเดส <laughs> อาริกาโตใจมาก ใช้ยาวเลยใช่ ใครแฟนลูกคะให้แม่สแกนก่อน แม่มาไม่ทันแล้วค่ะ ขอโทษทีนะคะแม่ แม่มาช้าแม่แบบตกข่าว กินวันเดียวหมดเดียว ใจเย็น โอเคทุกคน อย่าลืมกินข้าวเย็นนะคะ อย่าลืมกินข้าวเหมือนมามิงล้อเล่น ล้อเล่นไม่ลืม ช่วงนี้กินข้าวเยอะ ทุกคนดีใจได้เลย ช่วงนี้มามิงกินเยอะ กินข้าวกินขนม สั่งนู่นนี่นั่น จ้างซักผ้าได้เปล่า ได้ทุกคนจะบอกว่าชอบซักผ้าค่ะ บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอเมนูข้าวเย็นหนูอะไรเนี่ย ข้าว เมื่อเมื่อเช้ากินกะเพราเต้าหู้ เอาไปกินละกัน <laughs> บายบาย เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยววันพุธนี้ใช่ไหม ก็มีไลฟ์อินดี้แคมป์ด้วย อย่าลืมมาดูเนาะ <laughs> See you next time love bye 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 สอนทิปซักผ้า <laughs> ลูกจะดื้อทำไม เพราะว่าแม่ดื้อ ไม่เกี่ยว โทมาโท ทานข้าวให้อร่อย bye bye love you bye bye love you ฝันดีล่วงหน้ากอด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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะเว้ย <laughs> bye bye.